ออกเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ในศึก เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม หนทางสู่การเล่น VNL วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกซึ่งตามความเข้าใจตามความรู้สึกตามสิ่งที่เห็นนะครับ เวียดนามมีโอกาสในการคว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม มากที่สุด โดยทีมตัวเต็งต่างๆ ก็จะมีเวียดนาม อินโดนีเซีย ไต้หวัน ออสเตรเลีย ทีมมามืดที่จะเข้ามาสอดแทรกก็จะเป็นฟิลิปปินส์ โอ้โห ถือว่าเป็นรายการที่น่ารับชมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม เฟ้นหาตัวแทนทวีปเอเชีย เพื่อไปแข่งขันกับฝรั่งกับยุโรปในลำดับต่อไป อันดับแรกต้องคว้าแชมป์เอเชียให้ได้ซะก่อน โดยรายการดังกล่าวเริ่มแข่งขันวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ยังไงก็ติดตามรับชมกันได้ครับ ส่วนอีกประเทศหนึ่งฟิลิปปินส์เดินทางนำไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับสำหรับรายการนี้ เชียร์กัน พวกเขาก็เห็น Thailand เล่น VNL ก็อยากมาเล่นบ้าง ต้องคว้าแชมป์เอเชียให้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ไป fight กับยุโรปต่อ ทีนี้ล่ะบันเทิงแน่ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงนะครับนำมาเล่านำมาแชร์ ให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังกัน มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว